กับอีกข้อหนึ่งก็คือฝ่ายค้านเขาติงว่ามัวแต่มาฝากความหวังกับดิจิทัลวอลเล็ตแต่ประเทศเศรษฐกิจมันซึมๆจริงถึงฝ่ายค้านเขาบอกไม่วิกฤตแต่มันซึม มัวแต่ไปรอดิจิทัลวอลเล็ต มาทำเรื่องอื่นเถอะมากระตุ้นเศรษฐกิจวิธีอื่นรอไม่ไหวแล้วคุณจุลพันธ์ว่ายังไง
เขาอาจจะไม่ได้ฟังที่ผมแถลงข่าวเมื่อวานคุณสรยุทธได้ฟังจบไหมครับ
ฟังฮะฟังฮะ
ผมเนี่ยได้เรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่ารัฐบาลนี้นะครับ
อืม
เราทำทุกเรื่องนะครับทั้งเรื่องของการลดราคาพลังงานทั้งเรื่องของการเดินหน้าการพักหนี้
อืม
การแก้ไขหนี้ทั้งระบบการแก้ไขปัญหายาเสพติดรัฐบาลชุดนี้มี100 เรื่องให้ทำครับ
อืม อืม
เรามี100 เรื่องให้ทำ
ครับครับ
แล้วเราทำหมดทุกเรื่อง เราเดินหน้า99เรื่องแต่เรื่องนี้เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตในขณะนี้ที่แถลงเมื่อวานผมก็ต้องออกมายอมรับความจริงว่ามัน
อืม
delay ก็แถลงว่ามันช้าลงนะครับจากเดือนพฤษภาคมแน่นอน
อืม อืม อืม
นะครับเพราะด้วยปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้
อืม
เราเลื่อนหนึ่งเรื่องแต่เราเดินหน้าอีก99เรื่องให้สำเร็จครับเรายังไม่ได้หยุดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราทำหลายเรื่องพร้อมกันครับ
อืม ครับหมายถึงมาตรการเสริมถ้าไม่ใช่ดิจิทัลวอลเล็ตทำอย่างอื่นไปเลยไม่ต้องไปรอไม่มีอีกใช่ไหมฮะ
อ๋อมีครับก็มีแนวความคิดแล้วก็กำลังdevelop ในเรื่องของนโยบายอีกหลายๆตัวครับไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของ Digital Wallet เท่านั้นครับ
อืมอืมอ่ะเมื่อวานนี้ใช้คำว่าอะไรนะพวกเราไม่ใช่อนุบาลทางการเมืองคืออะไรฮะ
<laughs> ก็ตามนั้นแหละครับ คือเราก็รับทราบครับว่า ทุกคนมันมี
อืม
rational มันมีเหตุและผลในการเดินหน้าอะไรก็ตามนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยความบังเอิญอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
นะครับ มันมีเหตุและผล
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอกสารที่หลุดมาก็ตาม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เนื้อความในนั้นก็ตาม
อืม
หรือความเห็นของส่วนใดก็ตามเนี่ยทุกคนก็มีเหตุและผลในการที่นำเสนอ
อืม ครับ
เราก็อ่านออกครับว่า ปัญหามันคืออะไรและจะเดินหน้าไปสู่จุดใด
อืม
รัฐบาลนี้อย่างที่ได้เรียนเราก็มีความ รอบคอบรัดกุมครับ
อืม
อะไรที่ทำท่าจะเป็นปัญหาเราก็พร้อมที่จะแก้ไขเพื่อให้มัน
อืม
กลับมาอยู่ในความราบรื่นก่อนนะครับจึงจะเดินหน้าให้เรียบร้อย
อืม อืม
นะครับ
อืม
เราไม่ ถ้าเราเดินหน้าหนึ่งในขณะนี้แล้วเราดันไปให้สุดเรื่องของการทำดิจิทัลวอลเล็ตถึงแม้ว่าจะมีหนังสือลักษณะนี้หลุดออกมาก็ตาม
อืม อืม
แล้วเดินหน้าไป แต่สุดท้ายทำให้ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจแล้วแก้ไขปัญหาอีก99เรื่องที่ได้เรียนไปได้คือ 99เรื่อง100เรื่องต้องหยุดหมดเนี่ย
อืม อืม
เราคงไม่ทำนะครับเราก็ขอพักเรื่องนี้หนึ่งเรื่องชะลอไว้ก่อน
อืม อืม
แล้วไปทำ99เรื่องเดินหน้าให้มันเรียบร้อยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นตัวนี้ มันก็นอกเหนือจากงบประมาณซึ่งใส่ไปเต็มแม็กซ์อยู่แล้วก็มาบอกว่าอย่างนั้นถูกไหมฮะแล้วก็มาตรการอื่นก็ทำคู่กันแต่มาตรการนี้ คาดการอยู่แล้วไม่ว่ากรรมการชุดที่มีคุณสุภาเป็นประธานผลจะเป็นอย่างนี้
ก็คุณสุภาก็ ท่านก็แสดงความเป็นห่วงต่อนโยบายของ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหลายชุดแล้วครับ ก็เราก็พยายามระมัดระวังครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นฟังดูผมประมวลจากที่คุณจุลพันธ์ตอบไม่มีทางจะเอาปปช.มาเป็นข้ออ้างเพื่อจะไม่เดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต่อแน่แต่ผมคาดว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณจุลพันธ์จะไปเอาศาลรัฐธรรมนูญมาอ้างว่าทำให้ดิจิทัลวอลเล็ตล่มในอนาคตหรือเปล่าคุณจุลพันธ์ว่ายังไง
ผมก็ อ่านไกลขนาดนั้นไม่ได้ครับใครเป็นคนพูดนะครับขอโทษ
ไม่ผมเขาเคยพูดมารอบก่อนถูกไหม
ค่ะ
กรณีจะยืมมือศาลรัฐธรรมนูญในที่สุดนั่นแหละเรื่องนี้ ถ้ามันจะล้มก็จะบอกว่าเป็นเพราะศาลรัฐธรรมนูญ
ผมก็ยังไม่เห็นจุดนั้นครับแล้วก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร นะครับอันนั้นอาจจะอ่านไกลไปนิดนึงจนเกินกว่าที่ผมก็ได้ดูไว้ครับ
ครับครับเอาตรวจสอบตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวท่านต้องเข้าประชุมกรรมาธิการงบประมาณขอบคุณครับคุณจุล
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
พันธ์ฮะ
ขอบคุณครับคุณสรยุทธคุณน้องไบรท์ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อะไรนะ อะไรหัวใจนะ ทุนนิยมที่ไม่มีหัวใจเหรอ
Democracy without empathy ทุนนิยมที่ไม่มีหัวใจที่จะไปเข้าใจคนที่เขาเดือดร้อน
ยังไม่ทันถามเลยพูดเองเลย อ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม พอเห็นภาพเอ๊ะ คุณศิริกัญญาฉบับยาวมีไหม ไปคัดเสียงมาดูหน่อยสิ
เสียงตัวอย่าง
นี่ผมไม่ได้พูดเองเพราะก่อนหน้าคุณศิริกัญญาครั้งก่อนโน้นก็บอกว่าจะยืมมือศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็บอกว่าอย่าไปยืมมือหรือเอาปปช.มาเป็นข้ออ้าง
เป็นหลังพิง เป็นหลังพิง ใช้คำว่าหลังพิง ค่ะ
แต่ในมุมของคุณศิริกัญญา ตันสกุลซึ่งก็ จดจ้องอยู่กับเรื่องนี้จำได้ใช่ไหมน้องใบ
หมกมุ่น เธอบอกเธอหมกมุ่นเรื่องนี้
เขาพูดเองนะ
พูดเอง คุณศิริกัญญาพูดเองค่ะ
มันก็มีมุมในมุมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เอามาถามครบแล้วล่ะแต่ว่าก็ตอบในเวลาเท่าที่มีอยู่ก็คืออะไรนะน้องไบรท์
ค่ะ
ไม่เอามาเป็นหลังพิงคุณจุลพันธ์ก็บอกฟังดูก็ชัดเจน ดูจะเกินอำนาจหน้าที่นะ
พูดไปถึงกรอบอำนาจหน้าที่
คอยเสนอแนะการป้องกันทุจริต
ค่ะ กรอบอำนาจหน้าที่ของปปช.
นี่มาชี้นำกล่าวหาแล้วก็
ค่ะ
มาเป็นข้อสรุปประหนึ่งเป็นครม.เลยว่ามันจะไม่วิกฤตมันไม่คุ้มค่าเพราะฉะนั้นอำนาจจะเป็นของครม.
ค่ะ
เดี๋ยวจะประชุมบอร์ดสุดท้ายครม.ตัดสินใจเข้าไปในสภา สภา ก็จะเป็นผู้ตรวจสอบและถ้าผ่านสภาก็จะมีคนยื่นศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนคุณจุลพันธ์ก็บอกเองถูกไหม
ค่ะ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็จะเป็นคนบอกในที่สุดเพราะเป็นที่สุดเนี่ยว่าขัดต่อกฎหมายหรือไม่ประการใด
ค่ะ
อ้าว มีไหม อยากจะฟังสักนิดหนึ่ง
ว่าก็เป็นคำแนะนำก็ จะรับฟังเอาไว้นะคะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำตามนะคะก็ยังต้องขอให้องค์กรอิสระเนี่ย ทำงานอยู่ในขอบหน้าที่ของตัวเองหลายๆเรื่องที่อ่านแล้วเนี่ยก็ไม่คิดว่านี่เป็นหน้าที่ของปปช.ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ถ้ามันเป็นข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ก็รัฐบาลก็ควรรับฟังอันนั้นถูกต้องแต่ว่าไม่ควรนำมาเป็น จุดอ้างอิงว่าที่เราไม่ได้ทำโครงการ Digital Wallet เนี่ยเป็นเพราะว่าปปช.ได้พูดแบบนั้นแบบนี้หรือว่ากฤษฎีกาพูดแบบนั้นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วก็อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยแสดงความรับผิดรับชอบอย่างเต็มที่ในเรื่องของโครงการ Digital Wallet ถ้ามันจะไปต่อไม่ได้ก็ให้เป็นความรับผิดรับชอบของรัฐบาลโดยตรงค่ะไม่ต้องไปเอาหลังพิงองค์กรอิสระแต่อย่างใดถ้าเป็นฝ่ายค้านพูดเนี่ยน้ำหนักมันอาจจะฟังดูไม่น้อยแล้วก็อาจจะคิดว่าเราเนี่ยแฝงไปด้วยเรื่องของการเมืองนะคะจริงๆแล้วสิ่งหลายๆเรื่องที่ระบุอยู่ในรายงานของปปช.เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดิฉันเคยพูดไปแล้วทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าถึงแม้จะเห็นตรงกันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจำเป็นที่จะต้องใช้ ตัวรายงานของปปช.มาเป็นหลังพิงอะค่ะก็อยากให้รัฐบาลยืดอกรับผิดชอบในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ว่าทำไมมันถึงไปต่อไม่ได้ดิฉันก็คิดว่ายังคงมีโอกาสค่ะที่จะทำได้นะคะก็คืออาจจะลดไซส์ลงมาให้เล็กลงนะคะเปลี่ยนไปใช้งบ68แทนนะคะหรือว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งเลยก็ได้ก็คือไปแก้ไขตัวพรบวินัยการเงินการคลังเลยก็ได้ว่าในกรณีที่รัฐบาลเนี่ยอยากที่จะกู้เงินอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีวิกฤตก็ได้ซึ่งรัฐบาลก็กุมเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้วคิดว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยอยู่นิ่งๆคิดทบทวนเรื่องของโครงการนี้อย่างถี่ถ้วนอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยวิธีการใดบ้างดิฉันก็ยังเห็นด้วยว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีมันโตต่ำแต่มันถึงมันจะไม่ถึงขั้นวิกฤตแต่มันก็มีปัญหาที่มันจะไม่ต้องแก้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็แก้ไขในเรื่องของโครงสร้างในระยะยาวดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไรที่ต้องทำทันทีก็ต้องเริ่มทำได้แล้วอย่ามัวแต่รอ ดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ทำสักทีอะค่ะ
อ่ะ คุณจุลพันธ์ก็บอกก็ทำอย่างอื่นอยู่
อืมมีเป็น
อย่างที่บอกไป
ร้อยเรื่อง คุณจุลพันธ์บอกมีเป็นร้อยเรื่อง
อ่ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวสักนิดนึง คือเรื่องนี้จริงๆที่จบไม่ให้ฟังแบบยาวก็คือคุณศิริกัญญาก็เป็นคนบอกนะ เรื่องนี้เอาไปเทียบกับจำนำข้าวไม่ได้นะ
อืม
เป็นกรณีที่ถ้าเทียบต้องเทียบกับพรบกู้เงิน2 ล้านล้าน
อืม
ซึ่งอย่างมากก็คือกู้ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ถึงขั้นที่จะมีคนติดคุกติดตารางนะ
ค่ะ
คุณศิริกัญญาเป็นคนบอกไว้เองคือมันคนละแบบกัน
ค่ะ
ใช่ไหมว่ายังไง
ใช่คือนักข่าวถามอะค่ะว่าหลายฝ่ายกังวลว่าถ้ารัฐบาลไม่ฟังความเห็นปปช.มันอาจจะซ้ำรอยเดิมก็คือซ้ำรอยกับจำนำข้าว
อืม
ที่ยังมีคนติดคุกอยู่เลยเนี่ยค่ะ
อืม
คุณศิริกัญญาเธอก็เลยบอกว่ามันเทียบกับโครงการจำนำข้าวไม่ได้ค่ะเรื่องนี้
อืม
ถ้าจะเทียบต้องไปเทียบเคียงกับกรณีพรบเงินกู้2ล้านล้านบาท
อืม
สุดท้ายถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
แต่ก็ไม่มีใครได้รับผลกระทบทางกฎหมายอะไรเลย
นี่ไง
ยกเว้นคนที่เสียบบัตรแทนกัน
ถ้าเกิดไปลงมติเสียบบัตรแทนกัน
นั่นแหละอันนั้นน่ะมีความ
เหมือนที่เคยสมัยโน้น
ค่ะอันนั้นน่ะจะ
คนละเรื่อง
มีผลกระทบทางกฎหมายแต่ถ้าพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทถึงแม้ว่าสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ก็จะไม่มีใครได้รับผลกระทบอะไรในทางการเมือง
อืม ท่านผู้ชมคิดว่า ความรับผิดชอบถ้าเกิดโครงการนี้เดินหน้าไม่ได้เนี่ยสมมตินะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพราะถ้าฟังคุณจุลพันธ์คงไม่หยุดหรอก
ก็เดินหน้าต่อ
เดินหน้าต่อได้ด้วย
ค่ะ
เพราะที่สุดก็เชื่อว่าจะมีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
และศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคำตอบสุดท้ายถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดินหน้าแน่แต่เรื่องความรับผิดชอบมันจะต้องขนาดไหนยังไง ไหน สักแป๊บหนึ่งฮะท่านผู้ชมอ่านความเห็นนิดนึง คุณไหมคุณไหมคุณไหม หลังๆผมเริ่มจะ ติดไปเรียกคุณสิริ เพราะอะไรรู้ไหม น้องไป
คุณคำผกาเนี่ย
ไม่ใช่ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาบางทีมือไปโดน
อ๋อ
พูดไปสิริตอบเลย ไวจริงๆนะ
อ๋อค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมาพูดปัดสิริ คุณไหมอย่าโกรธกันนะ อารมณ์มันประมาณอย่างนั้นน้องไป
ค่ะ
มาเรื่องนี้นี่ยังแลนบิดยัง2 วัน
ค่ะ
มาดิจิทัลวอลเล็ตได้ทันทีทันควันเลย
ค่ะ
ยังไม่นับเรื่องกสทช.นะท่านผู้ชม